งานลิ้นจี่เทศกาลลิ้นจี่ของดีสมุทรสงครามโดยจะจัดขึ้น 16-25 เมษายนนะฮะอยู่ที่วัดบางเกาะเทพศักดิ์ที่อัมพวา
ฮะ
สมุทรสงครามเพราะว่าลิ้นจี่ที่อัมพวานี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ก็งานนี้อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมฮะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่ง ชาวสวนที่เขาปลูกลิ้นจี่เนี่ยเขานำมาขายเองเลยนะครับนี่นะโอ้โหท่านผู้ชมดูฮะลิ้นจี่ของสมุทรสงคราม
อืมครับ โอ้โฮ
นี่นอกจากนี้ครับนักท่องเที่ยวยังสามารถเดินทางไปเที่ยวชมในสวนลิ้นจี่ได้เลยนะครับ
โอ้โฮสีแดงสดมาก
คือคุณไปกินแบบสดๆแบบนี้ก็ได้เดินเที่ยวชมก็ได้นะฮะชมชิมช็อปอย่างเพลิดเพลินจริงๆครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามครับท่านชรัตน์บุญณศานะฮะวันที่เราไปถ่ายทำกันเนี่ยนะครับท่านใส่ชุดหม้อห้อม
อืม
ปีนขึ้นต้นลิ้นจี่ครับสูงกว่า5
เหรอ
เมตร
โอ้โฮ
ไปสำรวจแล้วก็นี่ภาพมาแล้ว
นี่ท่านผู้ว่าเหรอครับ
ดูสิฮะ นี่ท่านผู้ว่าฮะ
ท่านผู้ว่าครับโอ้โฮท่านแบบ
โอ้โหสุดยอดนะ
ก๋ากัดมากครับท่านครับ
โอ้โหนี่
<chuckles>
ปีนขึ้นไปเลยนะฮะ
โอ้โฮไปเด็ดสดๆเลยนะ
แล้วก็เด็ดสดๆนะฮะก็เป็นการโปรโมทนะครับว่าลิ้นจี่สมุทรสงครามดีจริงๆและขอให้มั่นใจว่าไปสมุทรสงครามเนี่ยปลอดภัยเพราะว่ามีมาตรการ
อืม
นะฮะในการป้องกันโควิด -19 นะก็ทำตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดดูเลยฮะลิ้นจี่สดๆบนต้นเลยนะครับ
อืมโอ้โฮแล้วเยอะมากนะ
นี่นะอ่ะมีเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าให้ฟังกันครับ
เมษายนนะครับไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมครับเป็นช่วงที่สมุทรสงครามของเรามีลิ้นจี่ให้ชิมนะครับตลอดเดือนครึ่งครับแล้วก็เราก็เริ่มจัดงานมาแล้วที่วัดอินทราม ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนคือหลังสงกรานต์ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนเราก็จัดเทศกาลลิ้นจี่ที่วัด บางเกาะเทพศักดิ์แล้วก็นักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถรางเข้าเที่ยวชมตามสวนได้แล้วก็จะมีป้ายมาสคอตนะครับเป็นรูปลิ้นจี่ที่จะนำทางให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะไปในเส้นทางตามสวนต่างๆที่มีลิ้นจี่หลังจากนั้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมก็ยังมีลิ้นจี่รุ่นสุดท้ายที่จะไว้บริการนักท่องเที่ยวครับสมุทรสงครามเนี่ยเรายืนยันว่าเป็นเมืองที่มีความสะอาด สะดวกปลอดภัยเพราะว่าเรามีมาตรการที่ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับโดยทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแล้วก็ทางศูนย์ของจังหวัดเนี่ยได้ทำงานกันอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็สามารถควบคุมโควิด -19 ได้ดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าด้วยมาตรการที่ดีเนี่ยสถานประกอบการแหล่งท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยก็ยังมีมาตรการเข้มข้นของมาตรฐานชาซึ่งเป็นความปลอดภัยเรื่องของสุขลักษณะในเรื่องของสินค้าบริการที่อยู่บนมาตรฐานของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า สมุทรสงครามเนี่ยมีกิจกรรมดีๆที่ เปิดขึ้นมาในช่วงของการส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์เนี่ยมาก เช่นพายเรือคายักนะครับเข้าป่าอุโมงค์กงกลางนะครับแล้วก็ชมวิถีนาเกลือสัมผัสกับป่าชายเลนที่เป็นธรรมชาติสวยงามนะครับมาจับหอยหลอดนะครับที่ดอนหอยหลอดเราก็จะมีโค้ชไว้บริการนะครับแล้วก็มาชิมอาหารอร่อยๆแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมก็คือตลาดน้ำต่างๆโดยเฉพาะตลาดอัมพวาก็เปิดให้บริการแล้วเพราะฉะนั้นก็ฝากเรียนนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้ามาซื้อลิ้นจี่ในจังหวัดสมุทรสงครามขอให้ตรวจสอบโดยขอดูใบรับรองหรือหนังสือกำกับถ้าไม่มีใบรับรองนะครับก็ให้ตั้งสมมุติฐานว่าไม่ใช่ลิ้นจี่ของสมุทรสงครามเราครับ ที่เขาตั้งไว้แล้วนี่แหละว่าเป็นลิ้นจี่ที่มีรสชาติอร่อยที่สุดเป็นราชินีแห่งผลไม้และสังเกตง่ายสุดก็คือหนามตั้งหนังตึงเนื้อเต่งลิ้นจี่สมุทรสงครามครับ
เนื้อเต่งๆ แล้วก็แห้งๆนะฮะท่านผู้ชมมาก็ไปกันได้นะครับเทศกาลลิ้นจี่ของดีจังหวัดสมุทรสงคราม
อืม
16-25 เมษายนถ้าท่านต้องการไปซื้อแบบสดๆเลยนะฮะก็ไปที่วัดบางเกาะเทพศักดิ์แต่ว่าถ้าท่านต้องการให้เที่ยวชมสวนลิ้นจี่ด้วยอันนี้ก็ได้เหมือนกันเขาจะมีเส้นทางที่จัดบริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ครับ ครับ